สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วด้วยค่ะเช่นเคยกับช่องเตือนจิต channel รีโนเวทเหมือนเดิมด้วยจ้า หลังจากว่าได้ถ่ายคลิปลงโดนมันก็สิเขินๆกล่องจักหน้อย มื้อนี้สร้างหญิงกับสิพากันจับเสียมมือหนึ่งนะคะบ่ได้ฉาบ อันนี้ก็ย้ายมาอยู่อุดรอีกแล้วเด้อจ้ะถึกย้ายอีกแล้ว อยู่ที่กาฬสินธุ์ก็ตอนนี้ ฝ้าไฟก็เข้าแล้ว ที่หนองกีก็ ช่างฝ้าช่างไฟกำลังเข้าจะฉาบเสร็จเบิดละ พอฉาบเสร็จเขาก็ให้ย้ายย้ายย้ายไปเรื่อยๆเด้อค่ะ ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ที่อุดรมาช่วยฉาบหน้างานนะคะ เขาฉาบได้หลายมือแล้วค่ะ แต่ว่าเสียมมันบ่ทันก็เลยต้องมาจับเสียมซอยกันก่อน เสร็จจากนี้ก็ได้ย้ายไปอีก แต่ยังบ่ฮู้ว่าสิได้ย้ายไปตรงไหนย้ายไปเรื่อยๆนะคะ งานเยอะลูกพี่เพิ่นงานเยอะ ย้ายไปเรื่อยๆ โอ้ อ้าวช่างดา ช่างดาจะจับตรงไหนคะ
เชิญนะคะเอยจับก่อน
หมวกหลุด ถ้าแป้งคือพม่าเลยมื้อนี้มีช่างดามองกล้องด้วย
คุยยังเหรอ
เขาก็สิจับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังบ่ได้ดอกต้องโรยปูนอีกหน่อยนึง เออได้แล้วตอนนี้ จับเสียมช่วยช่างใหญ่ก่อนวันนี้
เอาสามสอง
ย้ายมาอยู่อุดรล่ะค่ะก็หนาวหนาวย้ายมาได้อาทิตย์กว่าล่ะค่ะ
หน้าเราบอกว่า
ตอนนี้ ผู้หญิงก็จับเสียมให้สร้างผู้ชายเขาตั้งร้านไว้ให้ ครับ
บ่เลยบ่ผ้าอากาศบ่คุณ
จับซอยกัน
มันผ้าอากาศบ่ เดี๋ยวไต่กันแป้งแปะ
บ่ได้ลงคลิปหลายมือแล้วก็เขินๆกล้องจักหน่อย
เออ
ฉาบที่อุดรเสร็จก็ได้ย้ายอีก แต่ยังไม่รู้ว่าจะได้ย้ายไปอยู่ตรงไหนเด้อค่ะ รอดูอีกทีหนึ่ง ขอปูนหน่อยจ้า
โอ้ดังเสียงเพลงมาเนอะ เป็นไงรายวันเหรอ
ฮะ
เพลงนุ่ม
อ๋อ
ช่วยอยู่
หัวหน้าช่างบ่สบาย
โอ้ยก็อยากเห็นปากอีกในประเพลง เล็กๆอยู่
เฮ็ดทิ้งไว้เฮ็ดทิ้งไว้ก็บ่ได้เอาไปสักเทื่อ เรื่องนี้เฮาโหลดเฮาก็ ชุบ เดือนอีกรอบหนึ่ง ไม่ได้
จับมันก่อน
ไปอีกรอบนึง เดี๋ยวขึ้นมาก่อน เดี๋ยวไปเอาปูนก่อน ปูนเปิด สิขึ้นข้างบนมัน บอก เดี๋ยวอีก
เฮ้ยวะ
ก็พอจับซอยสร้างแล้วนะ จับไปเลยค่ะตอนนี้มันบ่ได้อุ่นอยู่ มันแห้งแล้วมันหลุด อันนี้อีหยังกระชาง ว่าเชือกแดงๆนี่อีหยัง ระดับเขา ไหน
ยาใจจงเนาะ
จะเอามาเขาเลย
ยามโจ้
นี่ไงเข้าไปนี่วะ
ไปลองโดยแจนเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อ โอ้ ป้ายปูน สูงโพดบ่ค่ะ เดี๋ยวขยับกล้อง
ที่เตา ที่เตา
นี่เตา
ได้แล้ว
นี่เลยสามเหลี่ยมมา2 เมตรเจ้า
เล่งจับตัวนี้
นี่บอกว่าเอาเมตรแปด
เตาแบบ
คุง
เจ็บมาก
ตอนนี้ช่างดากับสิซอยจับนะ
กัดตอนนี้
ติดไหม
เจ็บไหม
ติดเยอะไหม ติดเยอะไหม
ตัดเป็นมาซินมาโดน
บ่แข็งคือเตียงเจ้าของอยู่บ่
หืม
เตียง
บ่แข็ง
อืม
บ่เห็นบ่นี่จับบ่ได้เลย เลยปล่อยก่อน ให้แข็งโตก่อน
เว้าฮอดเตียงบ่ได้เว้าฮอดเสียม
คนละเรื่องเดียวกันเลย
แม่นบ่
เคยได้ยินว่าปูนบ่แข็งเลย
ตัวเตียงมันบ่แข็งคือของเจ้าของ
ไปแท้ไหม
เอา
ฮะ
เอายัง
เอาสักหน่อยไป
เออข้างบนเราเอามาอะไรมาหรือ
ลูกใหญ่ก็ยิ่งแหง
นี่แหละมันจะได้แข็งแรง
แข็งแรงจะที่รังหน่อยตั้งใหญ่
เหนียวเลย บ่ค่อยหนาวแล้วมื้อนี้
สระผมไปแม่นบ่
วันนี้ที่อุดร เริ่มอุ่นแล้วค่ะบ่หนาวแล้ว มันเริ่มอุ่นแล้ว วันนี้ก็แบบอันนี้ช่างดาจับเสียมช่างดาคนเดิม
ติดตามเอา
ช่างดาคนเดิมเพิ่มเติม ไม่มีอะไรมากเหมือนเดิมทำเหมือนเดิม งานเดิมๆก็ละฉาบฉาบแล้วก็ละฉาบฉาบแล้วก็จับเสียมฉาบมีสำนันล่ะค่ะงานก่อสร้าง อย่าสิเก่งหลายอย่างหลาย เขาสิว่าเฮาได้ หยังที่ว่าปฏิเสธได้ก็ปฏิเสธแน่บ่แม่นสิเฮ็ดเบิดซุอย่างซุแนวแม่นบ่ค่ะ
ปฏิเสธได้นำ
ปฏิเสธบ่ได้ล่ะค่ะเคยเฮ็ดเบิดซุอย่างซุแนว อิหยังที่ว่าบ่เป็นนี่ต้องเป็นให้เบิด เสียมนี่มันเป็นงานผู้ชายค่ะ แต่ว่าผู้หญิงบ่มีหยังเฮ็ดก็เลยต้องจับเสียมนำ อันนี้มันสิหนาจักหน่อยมันก็เลยใส่เสียม แยกยาวเลยแม่นบ่ต้น พอข้างเทิงเลยแม่นบ่ต้น
ไปเบิ่งว่าแล้วขึ้นไปเลย
อ้าว
เอาผมได้มาครับเลย
ทุกคนเลยเนาะ เดี๋ยวเอา ผมยัง
ลูกจานถามหา
เราต้องเรียนรู้เอาให้เบิดซุอย่างซุแนวเนาะ
เสียงพี่เสียงแบบว่า
ผู้ใดบ่มีเงินใช้ผู้ใดสิเบิกเบิกบ่ประเพง
ยัง เดี๋ยวก่อน
เบิกอีกวะค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวไปใช้เปิดยัง ไม่ทันได้ใช้นี่นะโอ้ย ว่าจากกันที่20กว่าเผื่อจะไปไอ้หนีงวดรถเขา
ให้เบิกบอลสักสาม หืม เอาไปแล้ว ลูกพี่โอนมาให้หมดเลย
กดรถไว้ไปเคลียร์กันก่อนวันที่20ลูกค้างไว้สัก2 เดือน 3 เดือน
เอาก็เอา หมดแล้วก็หมดเลย เอาสัก30,000
เดี๋ยวเบิ่งว่าจะให้ เดี๋ยวถ้าเบิ่งเงินนี่นะเดือน
ฮะ
เบิ่งว่ารัฐบาลเขาจะอนุมัติพอวันที่17นี่นะ
ทิ้งอะไรน้ำอ่ะ ทิ้งอ่ะ
ได้ไป ดีครับ อะไรอย่างนี้ไปเกี่ยวของเขา เอ๊ะ เอ๊ะมานี่แม่
อะไรอ่ะ
โอ้ เที่ยวเหรียญนอนแล้วก็อีกหมาจะหลังเรา
โอ๊ย เจ้าต้องเอาแก้อักเสบไปให้มันกินเด้อ
นอนไปทำลาย
เศร้าแล้ว
บ่เศร้า
พัก เอ้ย
จมูกเคาะหัวมันเลย
เส้นขามันยืดไปที่ขา เสียงดังเข้าอีกเนี่ย
วินาจางเลยเขาจะคือกันกับ
เสียงดังเข้าอีกเนี่ยเอาอีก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 
บ่แม่นเฮ็ดบาปมัน
เอาบุลลี่มันมาธรรมดาเลยบุลลี่ล่ะ
บ่
นั่งกันนี่ เป็นหยังมัน
จมูกเคาะจนอักเสบ
ร่างอีสังหมาแล้วมันขั้นเขียวชนิดใดเห็นถามคนมีใจมันถึงเฮ้ย
อ้าว
ฮะ
เดี๋ยวประเภทว่า
แดดเดียวก็ดี
เอาดึงดึงเลย
ฮะ ไหน
ดึงขามันออกมามัน วิ่งเลย
ไหน
แขนออกเลย ดึงขา
ก็คือเด็กหมกหมกมันเนี่ยบ่หมู
ไปวะ
จมูกมาจนโด่งหมดแล้ว
ไหนวะ
อืม
อ๋อ
หมาจุดอ่อนของมันอยู่ที่จมูกนั่นแหละ
เออ
เส้นเลือดฝอยมันจะอยู่ที่จมูก
ไหนวะ
เฮ้ยทำมาเป็นแบบไหนเนี่ย
เดี๋ยวตีแดนไปกับผนัง
เรียนไปกับแขน
เป๊ะเดี๋ยว
มียึดแน่อยู่นะ เฮ้ยลงเลย
เฮ้อต้น เบิ่งตะปูมันหลุด ตอกทำไมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราขยับขานี่ข้างออกมัน ลง งานนี่ก็ร้อยไหนวะ
เดินจากทางน้ำ
ฮะ
พอไอ้คำยันออก
เออ นี่แหละเดี๋ยวต้องฟังกัน
เพราะฉะนั้นนี่
ตอนนี้ช่างเพิ่นก็จับช่วงบนกับช่วงล่างได้เป็นบางโตแล้วเด้อค่ะเดี๋ยวมาเบิ่งตอน
ที่ปูนอันนี้นะ
แล้วเด้อ
แล้วฉันกำลังแต่งตัว
นี่เด้อพี่น้องเดี๋ยว มันคือบ่สว่างนี่ สว่างแล้ว อันนี้ก็ข้างในก็ช่างดาจับหลังจากข้างนอกเราจับเสร็จแล้ว บริษัทนี้มีแต่ผู้หญิงเด้อค่ะ ให้ผู้หญิงนำหน้า ดูนี่นี่ช่างดา
เฮ็ด
อันนี้ผู้ช่วยช่างนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบน
ผู้ชายเฮ็ดหยังบ่ได้
นี่เห็นปะคะ อันนี้หน้างานที่อุดรเด้อจ้ะ
ที่เป็นว่า
เดี๋ยวพาขึ้นไปดูชั้นบน อันนี้ก็ฉาบเป็นบางส่วนล่ะ
บ้านแย่เป็นว่า
อันนี้ตัวนี้ยังไม่ได้ฉาบ
ขายตามบ้านตามอย่างใส่ก็ทำมา
พาขึ้นไปดู อันนี้เป็นตึกสองชั้น อันนี้คุณป้านะคะ คุณป้าก็จับเสียมโอ้ยเก่งคัก เนี่ยค่ะ อาจารย์ ที่เก่งงานเป็นงานกันนี่แหละค่ะ อาจารย์นี่เห็นแล้วนี่
จุดดัก
<laughs> เห็นบ่ อันนี้ก็คุณลุง คุณลุงนี่อาจารย์ไง
อาจารย์ซีเตรสโอ้ย อาจารย์เก่งเลยด้วย
อาจารย์กำลังหาดึงเอ็นดึงไล่ให้ ผู้หญิงจับ
บ่สบายนั่น
อาจารย์ป่วยหลายมือละ
ยันเขาแยง
นี่ ชึบ
ยันเขาแยงกันบ่
เห็นบ่
อะไรจะก็บ้านเด้อนะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
บ่ต้องจับดอกพอแค่นี้พอเดี๋ยวค่อยเฮ็ดเองดอก
ទេ
ชึบชึบ
กระบะอยู่ข้างล่าง
តាមមក ធ្វើមានអើយអាគីមកឯងទៅផ្ទះ
เธอเตาบ้านทำอ้อยเธอ
ទ
เฮ็ดโลดสัน
េ
เอาไอ้ต้นหากระบะมา
<laughs>
ทำอ้อยเธออันตุกเตสเอง
อืม
เนาะ
น้อยใจก้นเฒ่าขี้น้อยใจตัว นี่ นี่ห้องน้ำห้องน้ำเขาใหญ่ใหญ่หลังนี่ เห็นบ่ค่ะ อันนี้สร้างเขาเฮ็ดอีหยังดอกทางคุณ นี่เด้อค่ะ งาม อันนี้ข้างเทิงเดี๋ยวเขาก็ยิงหลังคาล่ะ แล้วเขาก็สิหาลายหาหยังจับเสียงจับหยังแล้วก็ฉาบกัน เพราะข้างบนนี่ <laughs> คุณลุงน้อยใจเขาว่าให้เฮ็ดงานเพิ่นบ่สบายก็เลยให้เพิ่นพักแต่เพิ่นบ่ยอมแหม นี่แหละเนาะก็เบิ่งซ้ำนี่ก่อนเนาะ จังใดก็จะพึ่งเบื่อกันเด้อสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆดอก
จ้า
อันนี้คุณป้าหนูกำลังจับเสียม ของขนาดเบิ่งนี่ เพิ่นจับปึ๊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 บ คุณป้าขา เห็นบ่ค่ะ ชุบชุบชุบนี่ละจ้ะอาจารย์ใหญ่ที่สร้างหญิงเป็นนู่นเป็นนี่กะเพิ่นนี่ละจ้ะสอนให้เฮ็ดสอนให้อีหยัง
อีหยังสิอย่าไปกว่าอย่างไรนะ
บ่แม่นเสียมหนูหลุดข้างล่างบ่บ่ได้ยิน จังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
จ้า
นำเด้อค่ะ บ๊ายบาย